รัฐล้มเหลวคำว่าคุณธรรมทุกรัฐจะต้องมีเพื่อค้ำจุนระบบให้คงอยู่ หากรัฐไหนมีเรื่องแบบนี้ที่กล่าวด้านล่างนี้ก็ไม่น่าจะเรียกว่าเป็นรัฐพัฒนาแต่มันจะเป็นรัฐล้มเหลวเสียมากกว่า มีรัฐไหนที่คุกใหญ่ใจกลางเมืองเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีผู้หญิงเข้าไปให้บริการนักโทษถึงในคุก แต่ทำได้แค่ให้รัฐมนตรีอธิบดีไปเดินตรวจเรือนจำย้ายผบ.ผู้คุมมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักพักก็หนักฝ่าเก่าเพราะทุนเทานั้นมีไม่อั้นและขอย้ำว่าไม่ใช่นักโทษจะมาร้องเปิดชื่อนามสกุลมีหวังคนร้องต้องถึงฆาตแน่นอน มีรัฐไหนที่ตำรวจผู้รักษากฎหมายทำการซื้อขายตำแหน่งผู้ที่ต้องการเติบโตต้องการต้องขายรถขายบ้านหรือแม้กระทั่งกู้เงินสหกรณ์สวัสดิการของตำรวจเองมาจ่ายเพื่อให้ได้ตำแหน่งแทนการตั้งใจทำงาน มีรัฐไหนที่คุณหญิงกำมะลอเดินสายขายตำแหน่งร้อนๆ ใครอยากได้นะครับต้องชั่งนะครับจ่ายเงินเหมือนกระดาษเป็นกิโลให้กับผู้มีอำนาจ แต่ทุกครั้งคนซื้อคนขายและคนกลางลอยนวลไปได้ไม่เคยติดคุกสักคนมีรัฐไหนที่มีทั้งพรบตำรวจและคณะกรรมการมากมายชื่อแปลกๆจำยากๆมักอ้างเรื่องคุณธรรมเอาไว้นำหน้าแต่หาได้ช่วยให้ตำรวจดีๆมีคุณธรรมให้เติบโตจากการทำงาน กับ ได้นะครับคนจ่ายเงินซื้อตำแหน่งให้เติบโตแทนมีรัฐไหนที่ฝ่ายค้านนะครับยกคะแนนให้กับฝ่ายรัฐบาลเพื่อบังคับให้แก้กฎกติกาก่อนแล้วค่อยไปเลือกตั้งกันใหม่ มีรัฐไหนที่พรรคการเมืองไร้อุดมการณ์ นะเพียง หวังเพียงแค่ดูดสสบ้านใหญ่บ้านเล็กสารพันบ้านเพื่อจะนับมีอำนาจรัฐ ทั้งตั้งใจดูดและเต็มใจให้ดูด ตั้งโต๊ะแถลงข่าวทำท่ากอดกันจูบปากคล้องมือหัวร่อดีใจได้เกี้ยเสียกันชั่วคราว ก่อนจะถึงเวลานะครับแย่งกันเป็นรัฐมนตรีค่อยออกมาแทงหน้าแทงหลังทะเลาะกันใหม่ เราถึงได้รู้ว่าประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรกัน จากการกระทำนี้แต่อ้างกันทุกทีว่าทำเพื่อชาติบ้านเมืองมีรัฐไหนที่องค์กรอิสระทำหน้าที่ถ่วงดุลตรวจสอบตามระบบแต่กลับไม่ได้องค์กรอิสระและมือที่มองไม่เห็นกุมอำนาจสวยกมือให้ผ่านหรือไม่ผ่านคุณสมบัติ แต่ยังเรียกตัวเองว่าองค์กรอิสระมันอิสระเสียที่ตรงไหน เมื่อตอนมาไม่ได้อิสระจริง มีรัฐไหนที่น้ำท่วมทุกๆปี และยังคงท่วมเหมือนเดิมที่เดิม ชาวบ้านต้องย้ายไปขึ้นไปอยู่บนหลังคา แม้ว่าเราจะเสียงบประมาณบูรณาการน้ำมากกว่า สามสิบ ปี ใช้งบประมาณเป็นล้านบาทเพื่อป้องกันน้ำท่วม แต่สิ่งเดียวที่ทำได้เมื่อน้ำท่วมคือถุงยางชีพไปแจกชาวบ้าน แก้ขัด บางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง รัฐไม่เคยป้องกันน้ำท่วมได้สักครั้ง มีรัฐไหนที่นายกรัฐมนตรี รัฐบาลเอาแต่แจกคนละครึ่งไปกระตุ้นเศรษฐกิจ และหวังเพียงคะแนนเสียงเลือกตั้งในระยะสั้น ใกล้ๆแต่ไม่ทำอะไรในระยะยาว เพราะเกิดวิกฤตน้ำท่วมกับแก้ไม่ได้ เพราะต้องรอรัฐบาลใหม่ ประชาชนได้แต่เฝ้ารอคอยอย่างไร้ความหวัง รัฐจึง น่าจะเป็นรัฐล้มเหลว เพราะยังมีอีกหลายอย่างที่เราทำไม่เหมือนกับรัฐที่พัฒนาแล้วเขาทำกัน หากใครจะมอง หากใครจะลองคอมเมนต์ดูนะครับ เรายังมีอะไรไม่เหมือนรัฐอื่นๆ เขาอีกก็เสริมกันมาได้ไม่ห่วงห้าม อันนี้ก็คือข้อมูลที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้มีการโพสต์เอาไว้ครับ